สวัสดีค่ะ ทิพย์เบลเยียมมาแล้วค่ะ เสียงนกแควกแควกแอปเปิลเริ่มโตแล้ว เราก็จะอยู่ข้างๆแอปเปิลนะคะทุกคนนะคะแอปเปิลเริ่มใหญ่แล้วค่ะ ต้องใส่แว่นก่อนเด้อ เริ่มโตแล้วมีแมงเด้อแมงเด้อค่ะ เนี่ย ลูกใหญ่แล้วค่ะ เห็นปะค่ะนี่ ลูกงามงามนะจ้าทุกคน อยากอยู่ในกล้องด้วยนะคะ อยากอยู่ในกล้องกับแอปเปิลด้วยนะคะ เสียงนกดังมากเขามาตัดกิ่งแล้วเมื่อเช้านี้ แต่งกิ่ง แต่งกิ่งให้สวยแล้ว ให้แอปเปิลสวยแล้ว เยอะมากเลยนะดูดิ ดูข้างหลังเนี่ยข้างหลัง เห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นข้างหลังปะดกมากค่ะ ต้นนี้ แต่ต้นใหญ่แปลกมากเลยไม่มีปีเนี้ย มีแต่ต้นนี้เยอะ ดูดิ ข้างนี้ นี่อ้าเต็มค่ะ ดูดิ เออเบิงค่ะ เบิงค่ะ ดู เห็นบ่ลูกเยอะมากเลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เยอะมากเลยปีนี้ต้นนี้เยอะมาก ดูนะคะเขาตัดแต่งกิ่งแล้ว สวยงาม คือแบบว่าให้ลูก ให้ลูกมันเกิดสวยเนาะ เนี่ยดูดิ เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ข้างบนนู้นอีกเห็นบ่เยอะมากเด้อ ปีนี้เด้อนู่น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 เต็มเลยจ้า ปีนี้จะแอปเปิลเยอะมาก ใช้กล้องยาวๆหน่อยเด้อ <laughs> ดูดิ ลูกงามๆสวยๆข้างบน เครื่องบินอีกแล้วเครื่องบิน เมื่อเช้าก็เครื่องบินมา เต็มเลยดู เมื่อเช้าเครื่องบินทหารบินมาดังมากเลยนะสองลำ เสียงดังมากเมื่อเช้าเนี่ย เสียงแบบเหมือนยังก็ไอ้นี่เลย นู่นนะคะ ไปทางนู้นนะคะกำลังตัด อันนั้นก็เอาไปให้ม้ากินเด้อ นี่นะคะทุกคนแกตัดแล้วสวยงามเลยค่ะ ตัดลูกแบบว่าให้ให้เห็นลูกชัด แล้วก็โตแล้ว โตเร็วมากเลย ต้นนี้แบบเยอะมาก เยอะมากค่ะ ปีนี้ดูดิ ดูดิ ดูดิ เยอะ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 ค่ะ ปีนี้ดูต้นนี้ อันนี้ลูกสวยๆนี่ ลูกงามงาม ลูกงามจังเลย ดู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  เบิ้งจ้ะเบิ้งจ้า อันนี้สี่ห้าลูกเลย อันนี้อู้ยสวยงาม ดูดิ อันนี้สวยงามด้วยจ้า ดูดิกิ่งนี้มีสี่ห้าลูก ห้าลูกเลยเนี่ยกิ่งนี้สวยมากเลย ดูดิ มอง คือส่องไปตรงไหนก็มีแต่แอปเปิลเด้อ นี่ค่ะ ตัดเสร็จแล้วก็เอาไปให้ม้านะคะทุกคนนะคะ ตัดกิ่ง ไปเที่ยวมาแล้วก็มาทำงานค่ะ <laughs> ผู้บ่าวข่อย นี่ต้นนี้ก็เยอะ แต่ต้นนี้ลูกยังเล็กอยู่ อันนี้ยังเล็กอยู่เนี่ย เนี่ย แต่เยอะนะเนี่ย ต้นนี้ก็เยอะนะ เล็กแต่เยอะนะ เล็กแต่เยอะเนี่ย เล็กแต่ลูกเยอะอยู่เด้ เราก็จะเดินไปข้างบนนะคะ ไปดูว่าต้นข้างบนเป็นยังไงบ้างนะทุกคน สวยงามค่ะ ต้นแอปเปิล ไปตรงไหนก็มีแต่แอปเปิลด้วยค่ะทุกคน <laughs> ฝั่งทางนี้ลูกไม่สวย ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะวันนี้ ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม วันนี้เครื่องบินบินเยอะ วันนี้ไม่รู้วันอะไร เครื่องบินแบบทหารน่ะ ได้ยินไหม ได้ยินเสียงเครื่องบินไหม วันนี้เครื่องบินทหารบินมา เสียงดังมากเลยนะ อันนี้ลูกใหญ่ ได้ยินเสียงเครื่องบินปะ เจอแล้วลูกพรุน ลูกพรุนมีหนึ่งลูกค่ะ ต้นเตี้ยๆนะคะทุกคน ถ้าถูกหน่อยก็จะหล่นจ้า เก็บเอาไว้ทำคลิปเด้อ <laughs> เก็บเอาไว้ทำคลิปค่ะ มีลูกเดียว ดูใบมันบัง มีลูกเดียวค่ะทุกคน <laughs> เก็บเอาไว้ทำคลิปนะจ้าทุกคน <laughs> ปกมาคราวที่แล้วไม่มีนะ เออ มันสุกได้ไงเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ย เพิ่งเห็น <laughs> ดูดิ มีลูกเดียวนะจ้าทุกคน กิ่งอ่อนค่ะ กิ่งต่ำๆแต่มีลูกอยู่เด้เนี่ย <laughs> ดูดิ กิ่งจะถึงพื้น ตอนนั้นไม่เห็นสงสัยบัง ใบบัง นี่ค่ะ หล่นแล้วค่ะ ลูกนัด หล่นแล้ว เนี่ย ตอนนี้ก็จะเริ่มหล่นแล้วนะ แต่มันแข็งมาก กินไม่ได้อะ แข็ง ต้องเอาไอ้นั้นเครื่อง เอาไอ้ที่ ที่ปอกอะ ที่แกะ แต่นี่แมงมันกินนะเนี่ย เริ่มหล่นแล้ว ตอนนี้เริ่มหล่น ต้นนี้กิ่งอ่อนเลยจ้า แอปเปิ้ล กิ่งอ่อนจ้าทุกคน ดูสิ มีทั้ง มีแบบขึ้นเต็มเลยค่ะ สองกิ่งเต็มด้วยแอปเปิลนะคะ ลูกใหญ่นะ ต้นนี้จะลูกใหญ่มากเลย ดูดิ ลูกเยอะมาก ลูกเยอะ อันนี้ลูกใหญ่ อันนี้ลูกใหญ่ ดูกิ่งอ่อน กิ่งอ่อนเลยจ้า ดูดิ หนักมากอ่ะ คงจะหนักเนาะ กิ่งอ่อนเลยจ้าทุกคน นี่ลูกสองลูกนี้สวยจังเลย สองลูกนี้สวยจังเลย ดูดิ สองลูกนี้สวยนะ แต่ลูก ลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันใหญ่คู่ ใหญ่คู่เลยอะดูดิ เห็นปะ อันนี้ลูกใหญ่นะ ต้นนี้จะใหญ่มาก เวลาโตนี่จะใหญ่ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่นะ เดี๋ยวจะโตฝันเยอะฝันนี้อีก แล้วก็จะใหญ่มาก เพราะว่าติต้นนี้ลูกจะใหญ่ ก็จะมีหล่นบ้างด้วยล่ะ ต้นนี้เราจะใหญ่ เยอะมากเลย ดูดิต้นเล็กก็ยังมีอ่ะ ต้นเล็กก็มี ต้นเล็กก็มีลูกเนี่ย ดูดิ อันนี้ต้นเล็ก มีลูกอยู่ข้างบน ดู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 แอปเปิล ดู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 แอปเปิลขึ้นเยอะเลย <laughs> ทุกคน แอปเปิลขึ้นเต็มเลย <laughs> ช่วงนี้ก็จะมีแอปเปิลนะคะ ถ่ายแต่แอปเปิลนะคะทุกคนนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้ อากาศดีดี อากาศดีดีอยู่กับแอปเปิลเด้อจ้ะทุกคน เราจะเดินหาแอปเปิลนะคะ ทุกคนนะคะ อยู่กับกิ่งแอปเปิลจ้า แอปเปิลกิ่งอ่อนเลยอะดูดิ กิ่งอ่อน กิ่งอ่อนลูกนั้นสุกแล้วนะ น่าจะสุกแล้ว กิ่งอ่อนจ้า ดูดิเดี๋ยวกิ่งอ่อน <laughs> กิ่งอ่อน กิ่งอ่อน <laughs> ดูดูดู ดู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 แอปเปิล <laughs> อุ้ยผีเสื้อ <laughs> ผีเสื้ออยากเข้ากล้อง ผีเสื้ออยากเข้ากล้องค่ะ ทุกคน แดดดีอากาศดีค่ะ ก็น่าเดินนะคะ ผีเสื้อบินบินเต็มเลย ดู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 แอปเปิลมีแตนแตนแตนก็มีแตนแตนก็มี เสียงวันนี้เครื่องบิน แตนแตนแตน ไปไกลบ่ได้ค่ะกลัวแตน กลับแล้วนะคะทุกคน <laughs> กลับแล้วค่ะ เดินมาดูแอปเปิล ต้นกำลังโตกำลังลูกกำลังใหญ่เลยนะ ลูกกำลังใหญ่ อันนี้ก็เริ่มหล่นแล้ว ลูกนัว เออ เดี๋ยวน่าจะรออีกสักอาทิตย์หน้าไหมขึ้นไปดูลูกนัด ลูกใหญ่ๆ กินอร่อย โอเคค่ะ วันนี้พามาชมสวนชมแอปเปิลนะคะ ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ทิพย์เบลเยียมขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาชมแอปเปิลนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย